หลายคอมเมนต์นะครับพี่น้องบอกว่าแอมมี่ปากหวานหายไปไสนะครับมื้อนี้ได้โอกาสกลับมาบ้านนะครับก็ยังอยู่บ้านคือเก่านะครับ เราก็สิซ้อมเพลงเพราะว่าช่วงนี้หน้าเทศกาลสิเข้าปีใหม่แล้วงานกำลังสิเข้านะครับหลายงานที่ติดต่อมาก็บ่ว่าสิเป็นงานฉลองปีใหม่ตามหมู่บ้านต่างๆงาน จ้างก็ยังจ้างเลาได้นะครับก็มีงานติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ เลาก็ซ้อมของเลาอยู่นี่จั่งซี้ล่ะครับอยู่หมู่บ้านผมนะครับเป็นธรรมชาติคนเราเลือกเกิดบ่ได้ครับพี่น้องครับแต่เลือกสิใช้ชีวิตจั่งใดให้มีความสุขได้นะครับ เห็นเลาเป็นจั่งซี้บางคนบอกว่าเอ๊ะ มาหากินนำเลาติครับเอาเลามาหากินติ มีคนถามผมมาหลายคนว่าเอาเลามาหากินติ คือได้ไปถ่ายนำเลา แม่นครับผมเอาเลามาหากินครับ ถ้าผมบ่เอาเลามาหากินเลาสิมีกินบ่ล่ะครับ แม่นบ่ครับพี่น้องลองคิดเบิ่งถ้าสมมุติว่า ให้เลาเนี่ยไปเป็นนายธนาคารเนี่ยมีคนกล้าฝากเงินบ่เอ้า ให้เลาไปเป็นยามเนี่ย มีคนกล้าจ้างบ่ ให้เลาไปเฮ็ดแนวกินเนี่ยอยู่ร้านอาหารเนี่ย เจ้ากล้ากินแนวกินเพิ่นเฮ็ดบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะครับเพราะนั้นชีวิตคนเราเลือกเกิดเลือกอาชีพบ่ได้แอมมี่ปากหวานยังอยู่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นจั่งใดน้อเป็นยังไงบ้างชีวิต
ครั้งแรกดีแล้วค่ะ
เห็นบ่ครับ ขนาดคำแรกเดะนี่ผมยังงงเลย แล้วต่อไปผมสิบ่งงบ่ครับ เป็นยังไงบ้างครับชีวิต
เขาซ้อม เห็นเสียงแล้ว
อ่ะ บางคนพี่น้องเอ้าอ้ายคือรู้เรื่อง อ้ายคือฟังรู้เรื่องบางเที่ยผมก็เดาบางเที่ยผมก็รู้นะครับ บางคนก็บ่ต้องมาคอมเมนต์หลายว่าแปลว่าหยังจั่งซี้ผมก็แปลได้ส่ำนี้ล่ะอิหยังก็เอาใหม่ดิเป็นยังไงบ้างชีวิต
ร้องเพลง
เห็นบ่ครับ คำถามเดียวสามครั้งคำตอบบ่คือกันจักเทื่อ เป็นยังไงบ้างครับชีวิต
ทำตัวเอง
เห็นบ่ครับ <laughs> คำถามที่สี่แล้ว บ่คือกันเลยคำตอบทำตัวเอง อิหยังวะเอาคำตอบเอาคำตอบสักอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับชีวิต ไม่ค่อยได้มาบ้านเลยเป็นยังไงบ้างชีวิตทุกวันนี้
อยู่ในบ้านจะซ้อมร้อง
อยู่ในบ้านก็ซ้อมร้องอยู่ซ้อมอะไรซ้อมร้องเพลงอะไร
จึงจะเห็นใจอ้าย
ฮะ
ดึงดึง
เด้งดึง
ใช่
อ๋อเพลงของคุณเวียงเหรอ
คนเวียง
เวียงไหน
เวียงนิมุน
แหมเวียงนฤมล ฮักอ้ายพ่าย
หมายถึงว่าดึงดึง
พ่ายเด้งดึงซ้อมไหม
ซ้อมสองครั้งเลยค่ะ
ซ้อมสองครั้งสองครั้งนี้กี่วัน
5 คืน
5 คืนนะฮะซ้อมสองครั้งแต่ซ้อม5 คืน มันแบ่งยังไงแบ่งซ้อมยังไง2 วันต่อหนึ่งครั้งอย่างนี้เหรอ
หนึ่งครั้ง
แล้วมีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆไหมครับ
มีสั่งมี ค้างรถแห่
รถแห่ติดต่อเข้ามา
ต่อเข้ามา
รถแห่ไปแสดงเนี่ยใกล้จะถึงปีใหม่แล้วมีงานไหม
มีงานวัดนี่แหละค่ะ
งานวัดงานเทศกาลอะไร
การ ลอยกระทง
เออ งานจะเข้าปีใหม่แต่รับงานลอยกระทงนะครับ ใครจะจ้างก็เชิญนะครับ งานเข้าปีใหม่แต่เรายังรับงานลอยกระทงอยู่ใช่ไหม
มีหมูเด้งค่ะ
หมูเด้งก็มี
มี
กูถามมาอย่างนี้ถามว่ารับงาน
รับงานมีอยู่
ลอยกระทง
ไม่มี
เอ้าทำไมไม่มี ไม่รับเหรอ
ร้องเอง
ไม่ได้รับงานลอยกระทงแล้วเหรอ
แต่ปีเคยเก๋เก๋
คาราโอเกะ
ใช่
โอ้ยรับงานไหมรับงานไหมรับงานแสดงไหมขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีจัดคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตที่ไหน
ที่วัด
ที่วัดงานอะไรงานอะไร
งานวงดนตรี
เอองานวงดนตรีนั่นแหละงานอะไรงานอะไร มองใครครับ งานอะไร
งานวัด
งานวัดดูแล้วครับว่างานวัดแล้วงานเทศกาลอะไร
การปีใหม่
เอองานปีใหม่เออปีใหม่นี่เทศกาลไหน
ขึ้นบ้านใหม่
เทศกาลขึ้นบ้านใหม่นะฮะขยับมานี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยฮะ location ในการถ่ายทำเราก็จะอยู่ที่นี่นะฮะธรรมชาติ real ๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ให้ดูเป็นธรรมชาติว่า อยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงนะครับเห็นไหมผู้คนก็จะผ่านเส้นทางนี้ตลอดนะ อ่ะ รถแห่ก็มี
มีอะไรวง
มีหลายวง
มีเอ็มด้วย
แอมมี่ปากหวานขึ้นไปทำการแสดงรถแห่เนี่ย ค่าตัวแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงนะครับ สามารถจับจ้องแล้วก็จับจองได้ ค่าตัวแอมมี่รถแห่วันละเท่าไหร่
เพราะว่า2 ล้าน
2 ล้านนะฮะใครจะจ้างก็จ้างนะครับ เงิน2 ล้านซื้ออะไรตั้งเยอะแยะ ถ้าคุณกล้าจ้างแสดงว่าคุณก็บ้าเหมือนกันนะครับ2 ล้านนี่กี่วัน
เขาว่าอยู่4 คืน
4 คืนเลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเค รถแห่มีกี่ล้อ
สองล้อ
สองล้อนะ <laughs> ล้อหลังกับล้อหน้า
ล้อหลังล้อหน้า
อันนี้มอไซค์แห่นะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออ รถแห่มีสองล้อนะครับ มอไซค์ ล้อหน้ากับล้อหลัง ลำโพงมีกี่ดอก
สามดอก
สามดอก มีดอกอะไรบ้าง
ดอกจำปา
<laughs> ลำโพงดอกจำปา ดอก
มีอะไรระวังไม่ติด
เออ ดอก <laughs> ดอกแรกดอกจำปา
ใช่
ดอกที่สอง
ดอกจำปี
ดอกจำปี ดอก ดอกที่ดอก ดอกที่สาม ดอกที่สามดอกอะไร ดอกแรกจำปา ดอกที่สองจำปี ดอกที่สาม
ลีลาวดี
ลีลาวดีนะครับ ลำโพงรถแห่มีสามดอกจำปีจำปาลีลาวดีนะฮะโอ้สุดยอดมาก
นักร้องอยากร้องใช่ไหม
นักร้องมา แล้วตอนนี้ซ้อมเพลงซ้อมเต้นอะไรไหม
ซ้ำอะไรทุกอย่างค่ะ
เพลงเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะ
ไอ้ที่ว่าดึงดึง
อ่ะเพลงนี้ถ้าผมหาพระเอก MV ให้จะโอเคไหมเวลาฝึกร้องหรือว่าฝึกร้องหรือว่าไปเป็นเล่นคู่กันอย่างเงี้ย
เขาว่า เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายอ่ะเดี๋ยวผมจะให้พระเอกนะเพลงมันร้องว่าไงนะ
ตามหาอ้ายกินได้ก็บ่เห็น
จังใดก็บ่ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น
ก็บ่เห็น ง่ายๆไม่
น้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น
ใจ เย็น เห็นเห็น
หน้าอ้าย
ใจอ้าย
คือ MV เนี่ยจะเดินทาง ไปถ่ายในวัด MV ก็คือถ่ายในวัดเทศกาล
ถ่ายอยู่ใน
เดี๋ยวนะ
เทศกาล
เดี๋ยวนะผมต้องเอาตัวผมต้องเอาตัวเด้อ
เทศกาล
นี่บ่
ครับครับเทศกาล
เอาตัวแม่ตัวน้อยๆน่ะก็ครัวง่ายดี
งานวัดต้องไปตามหาหรืองานกาชาดประมาณนั้น
เขามาตามหาโรงเรียนมาเพาะ
โอเค ลองดู มา
ตามหาอ้ายเย็น น้องนั้นใจเย็นเห็นใจ
อ่ะซ้อมเลยซ้อมเลย
อ้าย
เดี๋ยวหาพระเอกให้ พระเอกมา
หาที่สาย ที่ไหนก็เห็น ใจอ้าย
อืม อ่ะหันมานี่
ดึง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 
หันดูกล้อง ร้องเลยตามหาไอ้
ยังไงก็บ่เห็น ใจเย็นว่าเห็นใจอ้าย
อ่ะหาพระเอกหาพระเอก
อ้ายแล้วเห็นพี่ชาย
หาพระเอกดิพระเอกอยู่ไหน
ขี่บ้าดูหึงอ่ะ
ตามหาไอ้ใหม่
ไอ้แค่ไอ้ก็เห็นใจเย็นเห็นใจอ้าย
เห็นไหม
ไม่รู้ ไปหาภาษาแล้วมั้ง
ไม่เห็นพระเอกเหรอ
ไม่เห็นไม่เอก
พระเอกไปไหน
เออชื่อว่า ไม่ชื่ออะไรไม่รู้
เห็นพระเอกไหม
เห็นไม่ชื่ออะไรไม่รู้
ลองหาดี
เห็นพี่ชาย ใช่เห็น
ๆหันดู เห็นไหม พระเอกอยู่ไหน
ดึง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 
หาพระเอกให้ได้ก่อน
เอ้ยอายไปใช้ต้องมาหาเนี่ย แต่เรามือกูเว้ยเนาะ
อ่ะ
หาไปใช่วะ
อ่ะ
เอ้ย รถ
อ่ะหา หาเร็วพระเอกอยู่ไหน พระเอกอยู่ไหน
ไปหาใช่วะ
หาฝั่งนู้นดิ
ไม่มีก็เป็นผีบ้าอย่างนี้แหละ
ลองหาดิ
เว้ย
เอ้ย
<laughs> มันตกใจผีเลยแหละ
ตกใจผี
เออ
นี่พระเอกครับ
ไม่ใช่นางเอก
พระเอก
จะเป็นคนบ้าเลยนะ
คนไม่คนบ้าเขาเรียกคนอะไร
ไม่เห็นก็ต่ำลงก็ไม่เห็น
อ่ะมันต่ำลงเลยไม่เห็น
ไม่เห็น
เขาเรียกว่าคนอะไร
จะเป็นหมูแล้ว
เป็นหมู ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเราเขาเป็น
หมูเด้งหมูเด้งคะแนนเล็กเดินกับหมูเด้ง
อ่ะลองหมูเด้งนี่อ่ะ ลองหมูเด้งให้นี่เต้นนี่อ่ะ
เห็นเด็กเดินกับหมูเด้ง เด็กเดินเด็กเดียวกับหมูเด้ง เด็กเดินเด็กเดินกับหมูเด้ง เห็นแล้ว
ว่าตามมัน
อืม ร้องเพลงคู่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ถ้าสมมติคนนี้จะเป็นแฟนได้ไหม เอาไหม
ไม่มี มีแฟนแล้ว
แอมมีแฟนแล้ว
ไม่ใช่หัวปลานะครับ
ถ้าสมมติว่าแต่งงานกันเอาไหม แต่งงานกันเอาไหม
ไม่
ทำไมไม่เอา
กลัวที่รู้ไง
ฮะ
กลัวตายแล้ว
ไม่เอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
เอาจับมือกันดิ ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชายไม่กล้าแตะ
เอาจับมือกัน อ่ะ
ไม่
เป็นแฟนกัน เป็นไง
เขาว่าเขาเห็นคนนี้ว่าเป็นผีจริงๆ เขาบอกให้
มือเป็นยังไงมือ
เขาไม่มีธรรมดา
มือใครใหญ่กว่ากัน
เขาว่าคอใหญ่ๆ มวยใหญ่กว่า
อันนี้ตัวใครสูงกว่ากัน
ไอ้นี่ต่ำ ไอ้นี่สูงกว่า
ไอ้นี่ต่ำ เอาเป็นพระเอกได้ไหม
ไม่เป็น เป็นเพลงไม่ได้ ร้องได้
ร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงอะไร
เพลงคู่กันได้ไหม
ไม่มี
เพลงคู่มีไหม
ไม่มี หาเอา ยูทูบเอา
ได้ท่อนเดียว
สมมุติไอเฟลร้องเพลง เพลงอะไรก็ได้อ่ะ เพลงที่ให้เขาร้องต่อได้
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี น้องฮักอ้ายบ่
ฮักไผนั่นเนาะ นี่กล้าเว้า
กูก็ร้องไม่เป็นเหมือนกัน
เออ อ้ายคนชั้นสูง
อ้ายยังชั้นสูง อ้ายลูกเจ้า
อ่ะ ลองร้องดิ อยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้กัน อ่ะ ร้องเพลงอะไรก็ได้อ่ะ แม่ฮ้างก็ได้อ่ะ จับเอา
เพลงอะไรนะ
แม่ฮ้างอ่ะ
เดี๋ยวเอ็มคือไมค์ไปก่อนก็ได้
แม่ฮ้าง ลองสัมภาษณ์เขาดิ ลองสัมภาษณ์เขาดิว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้
เอ้า เป็นอย่างนี้มันก็เตี้ยลง
มันเตี้ยอยู่แล้ว เตี้ยแต่เกิดพุ้นแล้ว
เตี้ยไม่ได้ เขาว่าเห็นในคลิป เห็นในคลิป เขาว่าเขาทำอะไร เขากินทุกวัน เห็นกินอะไรอะ
กินข้าว
แม่น ว่าเห็นในเฟซอะ คือหยัง
กินอะไร
ขี้ <laughs> ขี้ อันนี้แอมเห็นซีฟิว ทำอาหาร
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว ทำเป็นเก่งกว่า จะได้ไปให้มือเชฟให้
เป็นเชฟ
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 ให้โต ให้ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทำไม
มันอ้วน
อ้วนใช่ไหม
อ้วนอ่ะ
แล้วเราล่ะ
มันต่ำ มันกินอาหารไม่ได้
อ๋อ ต่ำกินอาหารไม่ได้
กินอาหาร ทำอาหาร อันนี้อาหาร ทำอาหารไม่ได้
ทำอาหารไม่ได้
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทุกวัน กินข้าว กินผัก
กินผัก
เยอะๆ จะได้สูงๆ
สูงๆ มีเสื้อให้มีด้วย ไปแจกเขาไปด้วย จะได้กินอาหาร จะไม่ไปแจกคนที่ยากเขา เพราะเขาเป็นโควิด
อะไรโควิด
ประมาณนั้น
ทำอะไรมั่ง
ร้องเพลง ร้องเพลง
เพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรได้บ้าง
ลองยี่กี่เพลงอะไร เพลงตัวเองอะ
ไม่มี
ลองฟังสิ ให้หาเป็นชินซา เต้นไหม
อะไร
เต้น
เต้น เอา เต้น เต้น เต้น
ให้อ้ายก็บ่เห็น ในเย็น เห็นใจอ้าย แล้วก็เต้น แค่พี่ใส่ ใส่ อ้ายมาเห็น อ้ายเย็นเย็นใจอ้าย ดึงดึง
อ่ะ ปิดรายการครับ นี่แหละครับชีวิตเขา